เนี่ยต้นน้ำตาลตัวเอง เราไปถ่ายใกล้ๆสิต้นน้ำตาล
กินได้หรือเปล่า
เออต้นน้ำตาล
ต้นน้ำตาลอะไร
เออต้นน้ำตาล เห็นไหมนี่
ฮะ
เห็นไหมนี่หัวมันเนี่ยมาดูนี่
ไหน
เนี่ยหัวมันน่ะเนี่ยต้นน้ำตาล เนี่ยหัวมันนี่ เนี่ยหัวมันนี่ต้นน้ำตาล
อ๋อ
เนี่ย
เอาไปทำอะไร
หัวมันเอาไปทำน้ำตาลก็บอก
sugar เราเนี่ยนะ
เออ
เอ๊ะ ต้นน้ำตาลนี่เขาทำไร่น้ำตาลเหรอเนี่ยเพิ่งจะรู้ แถวนี้เขาเป็นฟาร์มนะคะ ดูดิ ตรงนู้นเขาขายฟักทอง
ไม่ใช่ฟาร์มเป็นไร่
เป็นไร่เป็นฟาร์มไร่ ก็เนี่ยตัวเองเขามีฟาร์มม้าเนี่ยโรงม้าด้วยเนี่ย
Die Orangen für die Tiere.
ไม่ใช่โรงม้าเหรอเนี่ย ก็คือเราจะบอกเขาเป็น farmer บรรยากาศดีมากเลยจ้า